Specialist สาย Alchemist Unit ตัวแรกของเกม Tin Man ได้กลับมาที่บ้านเกิดของเขาคาสเดลแล้วครับผม ความสามารถของสาย Alchemist จะสร้าง Alchemist Unit ช่วยในการต่อสู้ได้ และความเสียหายจาก Alchemist Unit จะไม่นับว่าเป็นความเสียหายของตัว Tin Man เองจึงจะไม่ได้รับผลสะท้อน Talent ที่ 1 E0 ถึง E2 เมื่อนำ Tin Man ไปเล่นในบท IS จะลดค่า Hope ตัวเองลง 2 หน่วย และเมื่อใช้ Tin Man ในการเก็บจิ๊กซอว์จะเก็บได้เพิ่มถึง 9 หน่วย และ 10 หน่วยเมื่อ pot 3 ครับผม Talent ที่ 2 เมื่อ E2 ในระยะของ Alchemist Unit จะโดนความเสียหาย DoT แรงขึ้น 20%และ 22%เมื่อ pot 5 หรือว่า Damage Over Time ในเกมนั่นแหละ แต่ผมจะเรียกว่า Damage เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ สกิลที่ 1 จะขว้าง Alchemist Unit ใส่ศัตรูภาคพื้นเป็นเวลา 8-10 วินาที ศัตรูที่อยู่ในระยะจะโดน debuff Enfeeble โดนความเสียหายแรงขึ้น 25%ถึง 30% เอ๊ะ สกิลมันคุ้นๆแฮะ เหมือนใครบางคนเลย เออ คิดไปเองนั่นแหละ โอเค และจะสร้างความเสียหาย DoT AOE 60-75% อิงตาม Attack ของตัวเอง รูปแบบการเก็บ SP โจมตีเพื่อเก็บ SP เวล 7 อยู่ที่ 6 และ M3 อยู่ที่ 5 ครับผม สกิลที่ 2 จะขว้าง Alchemist Unit ใส่ศัตรูภาคพื้นดิน ศัตรูในระยะจะโดนความเสียหาย DoT AOE 80%ถึง 100%ของ Attack ตัวเอง พร้อมทั้งพันธมิตรที่อยู่ในระยะของ Alchemist Unit จะฟื้นฟู HP 20%ถึง 25%เป็นรูปแบบ Regen HP อยู่ในสนาม 12 วินาทีถึง 15 วินาที ใช้ SP เวล 7 อยู่ที่ 14 ถึง 15 และ M3 20 ถึง 25 ครับ ขึ้นตามระยะเวลานะบอกไว้ก่อน มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ ฮ่า เหมือนว่ากูจะลืมอะไรไปบางอย่าง อ๋อ ใช่ สกิลที่ 2 นั้น จะโฟกัสศัตรูเป็นอย่างแรก และถ้าหากไม่มีศัตรูอยู่ในระยะ จะขว้าง Alchemist Unit ใส่พันธมิตรเพื่อรักษา และถ้าหากว่าไม่มีศัตรูและพันธมิตรในระยะจะขว้าง Alchemist Unit ในระยะที่ไกลที่สุด หรือว่าด้านหน้าสุดของ Tin Man นั่นเองครับผม เรามาดูstat พื้นฐานของ Tin Man นั้น เราจะเห็นได้ว่าจะเน้นด้านของการ support ซะมากกว่า ทั้งด้วยเรื่องของ Talent ที่ทำให้ช่วยเหลือในการแบกของในโหมด IS ใหม่ และสกิลนั้นที่จะเสริมหรือว่าสนับสนุนทีมมากกว่า ที่จะกลายเป็นตัว damage ทั้งมี Enfeeble ที่ทำให้โดนโจมตีแรงขึ้น และการ amp damage รวมถึงสกิล 2 ที่สามารถ heal พันธมิตรได้ เพราะฉะนั้น Tin Man นั้นจึงเป็นตัวละครที่เน้นสนับสนุนและเอาไปเล่นในโหมด IS จริงๆ แต่ถ้าถามว่าใช้งานทั่วไปถือว่าใช้ได้ไหม ก็ถือว่าใช้ได้ดีในการสนับสนุน Tin Man ใช้ชื่อเดียวกับตัวละครในเรื่องของ The Wonderful of Oz จากคุณ L. Frank Baum ที่สร้างผลงานในวันที่ 15 พฤษภาคม พศ 1900 ซึ่งเป็นการเดินทางของ Tin Man ผู้ที่โดนคำสาปให้กลายเป็นจักรกลที่ไม่มีหัวใจ จึงได้ร่วมเดินทางกับโดโรธี ไม่ใช่สุดสวยคนนี้ครับ ผมหมายถึงโดโรธีเกลในการไปตามหาพ่อมดออสในการให้หัวใจเพื่อที่จะมีความเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่ว่าในเวอร์ชั่นใหม่นั้น อาจจะถูกดัดแปลงเล็กน้อยเกี่ยวกับจุดนี้ให้กลายเป็นตามหาหัวใจเพื่อความกล้าหาญของ Tin Man เอง นะครับ ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับ Tin Man ในเกม Arknights เรานั้น น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Tin Man เรื่องของ The Wonderful Wizard of Oz นั่นแหละ เพราะว่าทั้งร่างกายที่เป็นไซบอร์กแถมยังมีชีวิตได้จากการที่มีวิญญาณเล็กๆ อยู่ในร่างกายของตัว Tin Man เองนะ สังเกตจากตอนที่โอฮิยะในอีเวนต์โดนเทลกุดหัว Tin Man ไป แต่ก็ยังสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะ และน่าจะเป็นสาวซาคัสจากการที่ Tin Man นั้นได้กล่าวในอีเวนต์ของน้องนิมหรือว่า ที่กูแปลไทยแบบ Google แบบ ลูกๆเลยนะขออภัยด้วยนะ ก็คือการช่วยเหลือสาวคาสเดล จึงสันนิษฐานได้ว่าแต่แรก Tin Man นั้นอาจจะเป็นสาวซาคัส หรือผมอาจจะผิดก็ได้ก็ไปดูในอีเวนต์ของคุณโซนะครับ เขาทำในเรื่องไว้ผมอาจจะจำผิดนะ มาคุยยืดคลิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัว Tin Man อ๋อใช่ และอีเวนต์ใหม่ที่จะเข้ามาก่อน IS ก็คืออีเวนต์ของน้องนิ้มจะเข้ามาในวันที่ 7 เวลา 10 โมงของอเมริกา แต่ถ้าเป็นประเทศเอเชียของเราก็ประมาณวันที่ 8 1 นาทีนะ ก็ คุยยืดคลิปประมาณนี้แหละก็บ๊ายบาย ไปละ พังละ